แท้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ ลุกจากที่นอนนะคะให้ขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณปัญหาทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และขอวันนี้ ให้เธอคนนี้เหมือนพี่โมนาเรียกให้โมนาลิซา ยิ้มสดใสได้ตลอดทั้งวัน ออกไปจ้ะโมนาลิซาออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเพราะพันธกิจภารกิจของพวกเราทั้งสองคนนะเราก็พูดกันเองนะเราพูดกับตัวตนของเราว่าโมนาลิซาเราต้องการยกระดับจิตผู้คนค่ะให้ผู้คนที่ได้พบเจอพวกเราเนี่ย ตื่นรู้จำเริญสูงขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะส่งทุกท่านด้วยเพลงนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเรามาฟังเพลงนี้ด้วยกันค่ะ ไม่ต้องกำนะความทุกข์ความเศร้าความเสียอกความเสียใจนะคะปล่อย เขาออกไปค่ะเป็นเพลงที่ขอแม่ประชานะแล้วช่วงหนึ่งอ่ะแม่ประชาก็เปิดเพลงนี้ให้พี่ไข่มุกกับพี่โมนาตอนเข้ามาแรกๆนะคะแล้วก็ให้กับทุกคนในช่วงนั้นนะ
เคยมีใครสักคนที่บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเรา ให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้น และบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมาใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง